สวัสดีครับผมทอมไฟไหม้แล้วนะวันนี้ผมก็จะมา รีวิวฮีโร่ตัวหนึ่งนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวไอเทลนะครับนี่ โอ้โห เหมียวเลยนะน่า ก็คือผมขอบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้มีแต่นักยิงนะครับ กับนักสู้นะครับ กระโดด โอ้โห ยิงทีเดียว นาน่ากระเด็นเลย คีบมันก่อน วินดีฮันเนซิล แต่ไม่ต้องใช้ skill เลย นาน่ากระเด็นไหม กระเด็นอยู่เหมือนกันนะครับ โดยไม่ต้องใช้ skill เลย ว่าไปตีเต่าเทพจะใช้ skill ได้ไหม ใช้ skill จะยิงกี่ที อันนี้ขอแบบว่าตีกายภาพก่อน มา กลับให้มันเลือดไปเต็มก่อน ผมลืมนับครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีแค่เจ็ดที การจะพวกนาน่าก่อน เอามันหันไปที่ป้อมทำไม อันนั้น เหมียว ผมขอบอกได้เลยว่าที่ผมจะใช้ skill นี้ บ้านใช่ไหม ความเสียหายก็ด้วย นาน่ามาไปเคลียร์นาน่าก่อน เมียว นี่แบบใช้ skill นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็เจ็ดเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เลือดเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ ศัตรูปล่อยโมลีน่ามายัง ถ้าไม่ปล่อยก็ไม่ไม่มีพิษมีภัยหรอก หนึ่งนะเทพ เดี๋ยวป้อมนั้นเราเราไม่ต้องตีของมันนะ เรากระโดดไปหามันเลย โอ้โห ยิงทีเดียวนี่เดสสมอลเล่เลย What that หน้า skin อะไรเนี่ย ชุดสีม่วง What that พระเจ้าช่วยกล้วยแขกพระเจ้าช่วยทอดกล้วย โอ้โห ไอเทลแรง เอาสงสัยมันจะมันจะพูดว่าร้อนหรอมั้ง ยิงแทบไม่ต้องใช้ skill เลย มานาหมดแล้วก็ไม่ต้องใช้ skill แล้วก็ยิงกายภาพ ทเวทมานาหมดแล้ว ถ้าทวีตถ้าพลังเราหมดแล้วอ่ะ เราก็ต้องใช้ ก็ต้องใช้ skill ในการโจมตี เราต้องอยู่ไกลๆพวกมัน กำลังถล่มนาน่าโอ้โห ค่าหลอดนี่จริงฮะเมียวโรบิเรนรอนเอามันมาได้ไง ก็เอา กำลังไปคีบอยู่จะมายุ่งได้ไง คีบตัวบัฟม่วงก่อน ไม่ให้หนีไม่ให้กลับบ้านหรอก ก็จัดการนาน่าสิครับรออะไร ร้อน มันบอกว่าร้อนเหรอ เอา เปิดแอร์ตรงนี้ เป็นบอกว่าร้อน โอ้โห Legendary ยิงป้อมนี้ได้เลยนะใช้ได้ เมียว ไปถล่มป้อมมันก่อน เมียว กระตุ้นสิครับรออะไร เอาไว้วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวส่งท้ายด้วยกันครับ